หมาป่าจอมเกเร การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่ที่แสนสงบสุขมีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่อย่างมีความสุขกันทั่วหน้าแต่ในป่านั้นมีหมาป่าตัวหนึ่งชื่อว่าหมาป่าจอมเกเรซึ่งมักจะสร้างปัญหาและกลั่นแกล้งสัตว์อื่นๆอยู่เสมอ หมาป่าจอมเกเรชอบวิ่งไล่จับกระต่ายน้อยแกล้งนกน้อยให้ตกใจบินหนีและขโมยอาหารของสัตว์ตัวเล็กๆทำให้สัตว์ทุกตัวในป่าหวาดกลัวหมาป่าจอมเกเรเป็นอย่างมาก วันหนึ่งขณะที่หมาป่ากำลังเดินอยู่ในป่าเขาได้เห็นกวางน้อยดวงแก้วกำลังกินหญ้าอยู่ใกล้ๆหมาป่าจอมเกเรรีบวิ่งไปขู่ดวงแก้วทันที หึกดวงแก้วเจ้าคิดจะหนีข้าไปไหนได้หรือข้าจะจับเจ้ากินเป็นอาหารหมาป่าพูดอย่างดุร้าย ดวงแก้วกลัวมากแต่ก็รวบรวมความกล้าพูดกับหมาป่าข้าไม่หนีเจ้าหรอก แต่ข้ามีคำถามหนึ่งที่อยากให้เจ้าตอบเจ้ากล้าหรือไม่ หมาป่าหัวเราะคำถามอะไรกันที่ข้าจะตอบไม่ได้ข้าคือหมาป่าที่เก่งที่สุดในป่านี้ ดวงแก้วพูดอย่างฉลาดถ้าเจ้าคิดว่าตัวเองเก่งจริง ข้าอยากรู้ว่าเจ้าสามารถวิ่งไปถึงเนินเขาที่สูงที่สุดในป่านี้ได้ไหมโดยไม่หยุดพัก หมาป่าจอมเกเรได้ยินเช่นนั้นก็อยากพิสูจน์ความเก่งของตัวเองจึงตอบว่าแน่นอนข้าจะพิสูจน์ให้ดูเดี๋ยวนี้ หมาป่าจอมเกเรเริ่มวิ่งขึ้นไปยังเนินเขาที่สูงที่สุดในป่าโดยไม่หยุดพักเขาวิ่งไปเรื่อยๆจนเหนื่อยหอบแต่ก็ไม่ยอมแพ้เพราะอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้ดวงแก้วและสัตว์ตัวอื่นๆเห็น แต่ในที่สุดเมื่อหมาป่าวิ่งขึ้นถึงยอดเนินเขาเขาหมดแรงจนไม่สามารถขู่หรือทำอะไรใครได้อีกหมาป่านั่งหอบและรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมาก ดวงแก้วตามขึ้นมาถึงยอดเนินอย่างช้าๆพร้อมพูดกับหมาป่าว่าเจ้าพิสูจน์แล้วว่าเจ้าวิ่งเก่งมาก แต่เจ้ารู้ไหมว่าการกลั่นแกล้งสัตว์อื่นไม่ได้ทำให้เจ้าดูแข็งแกร่งขึ้นหรอก หากเจ้ารู้จักช่วยเหลือและแบ่งปันกัน เจ้าจะได้รับความรักและความเคารพจากสัตว์ทุกตัวในป่านี้ หมาป่าจอมเกเรฟังแล้วรู้สึกสะท้อนใจเขาตระหนักว่าแม้เขาจะเก่งแค่ไหนแต่การแกล้งสัตว์อื่นก็ทำให้เขาไม่ได้รับมิตรภาพและความรักจากใครเลย จากวันนั้นหมาป่าจอมเกเรเปลี่ยนตัวเองเขาเลิกกลั่นแกล้งสัตว์อื่นและเริ่มช่วยเหลือเพื่อนๆในป่าเขาได้กลายเป็นหมาป่าที่สัตว์ทุกตัวรักและเชื่อถือ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้ความเก่งกาจเพื่อแกล้งและเอาเปรียบผู้อื่นไม่ทำให้เราได้รับความเคารพแต่การช่วยเหลือและเป็นมิตรกับผู้อื่นจะทำให้เราได้รับความรักและมิตรภาพอย่างแท้จริง